พี่พัดชอบอะไรนะอะไรนี่มาอะไรโอ้โห
สไปเดอร์แมน
อ่ะพี่พัดพัดพัดมีอะไรบ้างโอ้พัดมีดินสอกับอันนี้โอเค
เดี๋ยว เอาเร็วๆพี่จะเอาไหน พี่เอาไหนลูก
น้องพี่น้องพี่น้องพี่เอาอะไร
แฟดกับซูเปอร์แมนแฟดกับซูเปอร์แมน
อ่ามีลูกเยอะก็ต้องเสียเงินเยอะเนาะ
เอาแบทแมนเหรอ ขี้ตีนได้นั่น
เอาลูกเอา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 มันเอามันเอาลูกเอาเลียเลียเลียใหม่เลียใหม่
เรียนเร็ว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 
ให้พี่โอเคเอง
อ๋อพี่โอเช็ดเองโอเคโอเคพี่โอเช็ดเลย
ไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ใครเลียทำไมอ่ะ อะไรนะ
ไอมันสีดำ
เอาเป็นสีดำ
ไออ้วนตันไอติมอ่า
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อต้องทำไง
ปากเย็นนะ
ต้องทำยังไงลูกครับ
อีอาปากเย็นอ่า
อ๋ออ๋ออ้าปากแล้วโอ้โอเคอ้าปากแล้วครับ
ไม่พอทำยังไง
อ๋อพี่พอดทำยังไงต่อพี่พอดอ๋อพี่พอดอ๋อพี่พอดกำลังปั่นอยู่
ได้ ไม่ นะได้ ทำสีเองไม่อยากเอาไม่อยากเอาไม่ผสมสี
อ๋อผสมสีเออคืนเออคืน เออคืนให้น้องคืนให้น้องลูก
ไม่อยากเอาผสมสีได้ ให้ดูไม่
ไม่อยากผสมสีก็พอลูกไม่ต้องใด
ไม่ผสมสีแล้ว
โอเคโอเคลูกพีคพี่พอดไม่ผสมสีลูก โอเคแล้วพี่พอดโอเคแล้วครับ
น้ำมิ
น้องพี่เยอะอันนี้คือพัดพัดนี่คือเป็น
ไม่ใช่ไม่ได้กินนะหมดไปแล้วเหรอ
พัดแต่นมกูได้แบบนี้นะ
ข้าไป 我给我一下，嗯，好，可以。
เอาให้เบื้องหน้าเวลาคุยเดียวไม่ได้ให้เบื้องนม
ไปแล้ว
好啦。
<laughs>
你讲的，你的，哎哎，你。